強く強く鍛えし鋼、今解き放つ時。
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาพูดถึงเฮลริงจากเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นกัน เฮลริงเป็นแหวนที่เกิดขึ้นมาก่อนการค้นพบพลังไฟดับเครื่องชน คาดว่ามีมากกว่า 15 วง แหวนชุดนี้เหลือรอดมาในปัจจุบันเพียง 6 วงเท่านั้น ซึ่งเป็นแหวนสายหมอกมายา โดยจะปลดปล่อยพลังมายาจำนวนมหาศาล ถึงขั้นว่าควบคุมไม่ได้กันเลยทีเดียวเนื่องจากเฮลริงจะครอบงำจิตใจของผู้ใช้และคอยบงการให้ทำสิ่งต่างๆโดยที่ไม่รู้ตัวก็แปลว่าจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองและยังรวมไปถึงทางด้านร่างกายและจิตใจอีกด้วย
ซึ่งนั่น
การที่จะใช้พลังของแหวนเฮลริงจะต้องทำพันธสัญญาแห่งแหวนเรียกว่าคำสาปของแหวนเฮลริง แหวนวงแรกแหวนนรกมายากระดูก แหวนนรกมายากระดูกเป็นแหวนหายากหนึ่งในแหวนที่มีพลังเยอะที่สุดในธาตุสายหมอกตัวแหวนจะชอบพูดว่าจิตวิญญาณที่ตกลงสู่นรกจะแข็งแกร่งที่สุด นั่นทำให้คนเข้ามาติดกับเพื่อที่จะใช้พลังของแหวน ว่ากันว่าวิญญาณนับหมื่นๆดวงยังสิงอยู่ในแหวน เวลาที่ผู้ใช้ใช้จะสูญเสียกระดูกไปทีละนิดจนกว่าจะตาย ผู้ครอบครองคือเกนคิชิ สถานะของแหวนปัจจุบันคือไม่ทราบแน่ชัดหลังจากเกนคิชิตาย ความบริสุทธิ์ของแหวนคือระดับ S บวกแหวนวงต่อมาคือแหวนสัญญาณมายา เป็นแหวนที่มีลักษณะคล้ายๆปะการัง แหวนตัวนี้สามารถทำให้ศัตรูสับสนได้ เนื่องจากสามารถปล่อยสัญญาณต่างๆจากแหวน เช่นการเต้นของหัวใจ ออร่ารังสี หรือแม้กระทั่งจิตสังหาร สามารถทำให้ศัตรูหลงหรือเปลี่ยนเส้นทางได้ เวลาที่ผู้ใช้แหวนจะใช้แหวนจะต้องวาดสัญลักษณ์ต่างๆลงบนแหวน เช่นที่เดียวกับที่คาวาฮิระทำโดยใช้ตะเกียบวาดคำว่าเซนโนที่แปลว่าสัญญาณ ผู้ครอบครองคือคาวาฮิระ สถานะปัจจุบันอยู่ที่คาวาฮิระ ความบริสุทธิ์ระดับ S บวก แหวนวงต่อมาแหวนตอง6เอ้ยเกี่ยวที่ไหน แหวน666 แหวนวงนี้มีพลังอ่อนที่สุดในแหวนเฮลริง แต่ก็มีจุดเด่นคือสามารถควบคุมจิตใจคนได้อย่างง่าย หรืออีกอย่างคือแหวนอันลัคกี้ริงเพราะผู้ใช้จะต้องเจอกับเรื่องร้ายๆถึง 606 ครั้งก่อนจะเจอกับเรื่องดีเพียง 1 ครั้ง ผู้ครอบครองคือฟาน ความบริสุทธิ์ระดับ S บวก สถานะของแหวนปัจจุบันอยู่กับฟาน วงต่อมา แหวนดวงตามายาปีศาจ เป็นแหวนที่มีพลังที่สุดในการควบคุมจิตใจคน ผู้ใช้จะสับสนในตัวของตัวเองและสูญเสียความคิดอ่านของตัวเองอย่างเลี่ยงไม่ได้ ผู้ใดที่มองแหวนผ่านลูกตาจะถูกทำลายทันที ผู้ครอบครองคือโรคุโดมุคุโร่ สถานะของแหวนคืออยู่กับมุคุโร่ในภาคโลกอนาคต 10 ปีข้างหน้า ความบริสุทธิ์ระดับ S บวกกันเลยทีเดียว แหวนวงต่อมาแหวนลูกแก้วมายาวงนี้ไม่มีข้อมูลปรากฏเป็นที่แน่ชัด ผู้ครอบครองคือมุคุโร่ สถานะของแหวนปัจจุบันคืออยู่กับมุคุโร่ในภาคโลกอนาคต 10 ปีข้างหน้า ความบริสุทธิ์ระดับ S บวก แหวนวงต่อมาแหวนเขาสัตว์มายา แหวนวงนี้ไม่มีข้อมูลปรากฏขึ้นเป็นที่แน่ชัด ผู้ครอบครองไม่ปรากฏให้ทราบว่าใครเป็นผู้ครอบครอง สถานะปัจจุบันไม่ทราบเป็นที่แน่ชัด ความบริสุทธิ์คาดว่าระดับ S บวก ภาพจริงที่ซ่อนในสิ่งลวงตา หรือสิ่งลวงตาที่ปรากฏอยู่บนภาพจริง เรื่องโกหกที่ซ่อนบนเรื่องจริง หรือเรื่องจริงที่ซ่อนภายใต้เรื่องโกหก เรื่องราวซ้อนทับเรื่องราว ไม่อาจแยกได้ว่าสิ่งใดจริงสิ่งใดหลอก จริงและหลอกปะปนกัน กลายเป็นเรื่องราวแห่งสายหมอกมายา ก็ไปฝึกอ่านมาแล้ว คลิปนี้ก็จะไปฝึกอ่านมาอีกรอบ ออกรอเรือรอริงให้ชัดเจน เจอกันคลิปหน้าจะออกรอเรือรอริงให้ชัดเจนกว่านี้ บาย